นี่คือโน้ตบุ๊ก AMD Ryzen AI 7 ที่คุ้มค่าประสิทธิภาพและราคาที่น่าจับต้องมากที่สุดตอนนี้ Acer Swift Go 14 AI แต่จะน่าสนใจอย่างไรคุ้มค่าอย่างไรคุณผู้ชมครับ CPU AMD Ryzen AI 7350 เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับกับโน้ตบุ๊กหลาย ๆ รุ่น แต่ข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของราคาครับ แต่ว่าประสิทธิภาพต้องยอมรับจริง ๆ ว่ามันสูงครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมีค่า TOPS ถึง 50 ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ onboard ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ รวมไปถึงตัว CPU เองที่สามารถใช้งานด้านการ render ตัดต่อวิดีโองานหนัก ๆ ได้ รวมไปถึงการประหยัดพลังงานที่เหนือกว่าตัว CPU หลาย ๆ รุ่นในท้องตลาดนะครับ แต่ด้วยราคาสูงทำให้หลาย ๆ คนอาจจะเข้าถึงได้ยากนิดนึง แต่วันนี้นะครับมีมาแนะนำกับ Acer Swift Go 14 AI รุ่นปี 2025 จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของ CPU ที่มาพร้อม AMD Ryzen 7 AI 350 แน่นอนครับ มีฟังก์ชัน AI การ์ดจอบอร์ดที่ประสิทธิภาพสูงนะครับ แต่ตัวเครื่องของ Acer Swift Go 14 ตัวนี้เนี่ยก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาเครื่องตัวนี้อยู่ที่ 33,990 บาท ไม่ได้เด่นแค่ตัว CPU เท่านั้นนะครับ ยังเด่นในส่วนของตัวเครื่องและสเปคภายในด้วยนะครับ อย่างแรกอยากให้ดูการดีไซน์ตัวเครื่องก่อนจะคล้ายๆกับ Acer Swift Go ในเจเนอเรชันที่ผ่านมานะครับ จะเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมที่ผมจับและมีความแน่นหนานะครับเนี่ยจับไปดูมีความแน่นหนาขึ้นนะครับ แล้วก็มีการปรับดีไซน์นิดนึงก็คือลายเส้นด้านหลังนะครับ จะได้เห็นว่าตัวเนี้ยเขาย่อมาจากตัว S นะครับ ปรับจากคำว่า Swift เนี่ยให้ปรับเป็นเลเซอร์ที่เป็นลายเส้นสวยๆนิดนึงนะครับทำให้ตัวเครื่องดูมีความสวยงามมากขึ้น และตรงนี้ก็เป็นโลโก้ที่สื่อถึงความเป็น AI ในรุ่นใหม่ของตัว Acer นะครับ วัสดุตัวเครื่องดีนะครับอลูมิเนียมแล้วก็แข็งแรงแน่นนะครับจับแน่นๆอยู่นะครับ ใต้เครื่องนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อน เครื่องนี้มีพัดลมทั้งหมด 2 ตัวอยู่ตรงนี้นะ1 2นะครับอยู่ช่องระบายความร้อนตรงนี้ แล้วก็พัดลมระบายความร้อนที่ระบายออกทางด้านหลัง และหันเข้าหน้าจอนิดนึงเดี๋ยวผมมีคอมเมนต์นิดนึงนะครับในส่วนของพัดลมระบายความร้อน แต่ว่าโดยรวมเขาสามารถเอาอยู่กับตัวการระบายความร้อนของ CPU AMD Ryzen 7 ตัวนี้นะครับท้ายเครื่องช่องระบายความร้อนล้วนๆไม่มีอะไรเลยนะครับ ด้านขวาของผู้ใช้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะตัวเครื่องนะครับพอร์ต USB Type A Audio Jack Combo 3.5 มิลนะครับตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายของผู้ใช้นะครับ ก็จะมี HDMI USB Type A นะครับ แล้วก็ Type C 2 พอร์ต ซึ่งเป็นพอร์ตอะแดปเตอร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้งาน Type C เนี่ยสามารถเสียบ 2 พอร์ตได้ไม่มีปัญหานะ แต่ส่วน Type A กับ HDMI เนี่ยอาจจะต้องคีย์กันนิดนึง ต้องลองดูพอร์ตที่เราต่อด้วยนะครับ ว่ามันสามารถต่อได้หรือเปล่าบางทีพอร์ตมันหนาเกินไปนี้ถือเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องจุดเด่นของเขาก็คือน้ำหนักเพียง 1.3 กิโลกรัมกับขนาดหน้าจอ 14 นิ้ว เป็น 14 นิ้วที่บางและเบาที่สุดรุ่นหนึ่งของทาง Acer นะครับเนี่ยถือได้นะครับแล้วถือโชว์ 2 นิ้วไงเฮ้ย ผมว่าเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับสายทำงานที่เหมาะกับใครที่เน้นจอใหญ่ และต้องการน้ำหนักตัวเครื่องที่เบาประสิทธิภาพสูงนะครับ เดี๋ยวมาแกะเครื่องดูภายในกันว่าภายในตัวเครื่องนี้เนี่ยสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมอะไรได้อีกบ้างไหมครับ แกะเครื่องส่องภายในกันนะครับ การแกะไม่ยากครับก็คือไขน็อตทุกตัวออกแล้วก็ค่อยๆซ้อจากขอบด้านหน้าของตัวเครื่อง แล้วค่อยๆงัดขึ้นมานะครับ ไม่ยากไม่ยากนะฮะ ก็ดูเนี่ย เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมแท้นะครับอลูมิเนียมแท้ อุปกรณ์ภายในนะครับ หลักๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากตัว SSD บอกเลยว่า SSD ตัวนี้เป็น 2280 ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้งานไม่พอกับความจุ 512 กิก สามารถถอดเปลี่ยนได้ใส่1เท2เทได้ อันนี้ไม่มีปัญหาชุดระบายความร้อนเป็นพัดลม 2 ตัวนะครับ มีท่อ heat pipe 2เส้นวิ่งพาดอยู่นะครับ พัดลมหลักๆ ก็คือดูดอากาศเข้าทางนี้ระบายออกทางด้านหลังของตัวเครื่องก็คือเป็นจุดที่เป็น hotspot สูงสุดนะครับ แรม CPU ทุกอย่างถูกฝังบนเมนบอร์ดหมดนะครับ ไม่สามารถอัปเกรดได้ แล้วก็มีการ์ด Wi-Fi อยู่บริเวณนี้ แบตเตอรี่ ขนาดใหญ่นะครับ มีความใหญ่มาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าแบตเตอรี่มันจะสามารถใช้งานได้น้อยไม่พอนะครับ ตัวนี้ถือว่า layout ดีไซน์ตัวเครื่อง balance ดีนะครับ พัดลมอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเมนบอร์ดหลักๆอยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ซ้ายขวา แล้วก็มีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับลำโพงให้เสียงที่คุณภาพค่อนข้างดีนะครับสำหรับใช้ในห้องทั่วๆไปใช้ในหอพักอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้าใช้ในที่เปิดโล่งอาจจะไม่ได้ดังอะไรมากขนาดนั้นนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงสบายๆครับเพราะเป็นระบบเสียง DTS ด้วย และนี่คือภายในทั้งหมดของ Acer Swift Go 14 AI ครับ มาดูภายในของ Acer Swift Go 14 AI นะครับ เปิดด้วยมือเดียวได้ไหม เปิดได้นะครับ จุดเด่นแรกที่หลายคนน่าจะเห็นกันก็คือจอภาพครับ จอภาพตัวนี้เป็นขนาด 14 นิ้ว ความละเอียด 2.8K เป็น panel แบบ OLED หรือ OLED นั่นเองนะครับ รองรับ True Black 500 การันตี 100% DCI-P3 ก็คือสีตรง เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ นอกจากตัว CPU ก็คือตัวหน้าจอเนี่ยที่ราคานี้นะครับ ได้จอภาพถึงเป็น OLED ถ้าเป็นตัวแบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะได้จอภาพแบบ IPS ธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเขาใส่เต็มนะครับ ด้านบนจะเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ ตัวนี้จะมีชัตเตอร์ปิดกล้องอยู่นะครับสำหรับใครที่แบบห่วงเรื่องความปลอดภัยกลัวคนมาแฮ็กก็สามารถปิดได้นะครับ แต่ตัวกล้องเองเนี่ยมีความละเอียดถึงระดับ 1440p รองรับ IR Camera สามารถใช้ใบหน้าล็อกอินเข้าเครื่องได้ และยังมีฟังก์ชันในส่วนของถ้าเราลุกขึ้นไป หรือไม่ได้มองหน้าจอเนี่ยจอภาพก็จะ dim ลงลดความสว่างลง หรืออาจจะดับไปเลยเพื่อ lock screen เข้าไปนะครับสำหรับกันคนอื่นที่มาใช้งานเครื่องเรานะครับ อันนี้กล้องเว็บแคมถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ ความละเอียดสูงขึ้นแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ครบครันนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมขอพูดถึงคีย์บอร์ดก่อนละกันคีย์บอร์ดจะเป็นคีย์บอร์ดมาตรฐานของทาง Acer นะครับ จะมีไฟ backlight นะครับ ไม่ได้สว่างมาก แต่ว่าตัวอักษรเนี่ยจะมีไฟลอดขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถเห็นการพิมพ์ต่างๆ ตัวอักษรชัดเจนนะครับ ปุ่มด้านขวาสุดปุ่มเปิดเครื่องจะรองรับตัวสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากใช้ใบหน้าล็อกอินเข้าเครื่องสามารถใช้ฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือก็คือกดเครื่องพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือไปพร้อม ๆ กันด้วยได้นะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะมี touchpad ขนาดใหญ่ มีการันตีตัว True Black 500 นะครับ CPU AMD Ryzen 7 แล้วก็การรับประกันตัวนี้ 3 ปี On Site Service ถึงบ้านก็คือราคา 33,990 เนี่ยจบแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้อีก 3 ปีสบายๆนะครับ แล้วก็ทางขวาก็จะมีฟีเจอร์เด่นไม่ว่าจะเป็นจอภาพ OLED แบตเตอรี่ Long Life นะครับ แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยพอร์ตการใช้งาน HDMI นะครับ touchpad ด้านขวานะครับ หลายคนน่าจะเห็นโลโก้กันแล้วนะครับ ว่าเอาไว้ทำอะไรนอนะครับ นี่ครับ นี่ไฟติดแล้ว เป็นฟังก์ชันเมื่อเราใช้งานด้าน AI หรือการเปิดปุ่ม Copilot กดปุ่ม Copilot เนี่ยมันจะมีโชว์ขึ้นมานะครับว่าตัวเครื่องมีการประมวลผลด้าน AI นะครับก็จะมีโลโก้ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ ผมจำได้เปิดตัวครั้งแรกในงาน IFA เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังติดตั้งเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่า CPU เป็น AMD Ryzen AI นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยังมีซอฟต์แวร์หลาย ๆ ตัวที่รองรับการใช้งานด้าน AI ด้วย ซึ่งแบรนด์อื่นไม่ใส่นะครับ แต่ Acer ใส่มาให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปโหลดเพิ่ม ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็มีติดตั้งมาให้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องสามารถกางจอภาพได้ 180 องศานะครับ ดูเท่นะ 180 องศา แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ เมื่อเราเปิดมาเนี่ย มันจะมีการยกขึ้นมานิดนึงนะครับ เขาจะมียางรองไว้ยกขึ้นมานิดนึง เพื่อให้เราสามารถพิมพ์ได้สะดวกขึ้นนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับใครที่เน้นใช้งานเอกสารเน้นพิมพ์เยอะๆ ตัวนี้ก็จะโอเคเลยนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมขอพูดถึงนิดนึงก็คือตัวช่องระบายความร้อนตรงนี้นะครับ แน่นอนครับตัวช่องระบายความร้อนเนี่ยมันมีบางส่วนที่ถูกผลักเข้าหน้าจอนะครับ แล้วก็จุดที่ระบายความร้อนหลักๆ ก็จะอยู่ทางด้านตรงนี้กับทางด้านหลังนะครับ โดยใต้เครื่องเนี่ยจะเป็นช่องให้อากาศเข้ามา ซึ่งตรงนี้ผมจะมีคอมเมนต์นิดนึงก็คือมันจะมีลมบางส่วนที่ถูกผลักเข้าหน้าจอนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงนะครับ เวลาทำงานหนักๆเดี๋ยวผมลงภาพกล้องจับความร้อนไว้ให้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดถึงระดับ 50 กว่าองศาเซลเซียส โดยเฉพาะบริเวณใต้เครื่อง ส่วนหนึ่งเข้าใจได้ว่าเพราะเรื่องของการดีไซน์ที่เขาเน้นเรื่องของความบางเบาทำให้อาจจะมีบางส่วนที่ร้อนสักนิดนึง แต่เราสามารถใช้งานได้พกพาได้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์อีกทีนึงในส่วนของอุณหภูมิของตัวเครื่องแล้วกันนะครับ ก่อนไปพูดถึงสเปคโดยรวมนะครับผมพูดถึงอะแดปเตอร์นิดนึงอะแดปเตอร์ของ Acer ยังเป็นอะแดปเตอร์แบบมาตรฐานก็คือมีสายตัว power กับอะแดปเตอร์แยกจากกันนะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมาตรฐาน 100 วัตต์นะครับพอร์ต USB Type C ซึ่งผมลองใช้กับอะแดปเตอร์ของ Office นะครับที่เป็นอะแดปเตอร์ Third Party แล้วเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ แต่ว่าแนะนำใครจะใช้เครื่องนี้นะครับต้องเป็นอะแดปเตอร์ระดับ 100 วัตต์จะดีกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพกว่า ผมลองกับตัว 60 วัตต์แล้วนะครับมันจะขึ้นเตือนว่าตัวจ่ายไฟไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์นิดนึง แต่ว่าอะแดปเตอร์เดิมๆก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มก็สามารถใช้งานได้ Detail ในส่วนของสเปคนะครับ Acer Swift Go 14 AI ในรหัส SFG14 นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับผมว่าคุ้มมาก ๆ ถ้าเทียบกับสเปคภายในนะครับ โดยเฉพาะตัว CPU AMD Ryzen AI 7 350 นะครับ ที่มีค่า TOPS สูงระดับ 50 นะครับ clock สูงสุดถึง 5 GHz แรมนะครับเป็น 16 GB LPDDR5X นะครับ แล้วก็ SSD เป็น 512 PCI Express Gen 4 นะครับ การ์ดจอเป็น AMD Radeon Graphics อันนี้ก็คือกราฟิก on board มาตรฐานของตัว Ryzen 7 AI 350 นะครับ แล้วก็จอภาพอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือจอภาพขนาด 14 นิ้ว 2.8K OLED การันตี 100% DCI P3 นะครับ แล้วก็ HDR True Black 500 รองรับระบบเสียง DTS นะครับ Ultra Audio มี Wi-Fi 7 ให้มาเลยนะครับ แบตเตอรี่ 75 วัตต์ hour 3 เซลล์นะครับ น้ำหนักของเครื่อง 3 กิโลกรัมนะครับ หรือเป๊ะๆอยู่ที่ 1.29 กิโลกรัม มาพร้อม Windows 11 Home Microsoft Office Home 2024 นะครับ เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ยังมาพร้อม Microsoft Office 365 Basic ให้ 1 ปี การรับประกัน 3 ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็ 1 ปี International Warranty อันนี้คือสเปคโดยรวมทั้งหมดของเครื่องนี้นะครับ ซึ่งจะมีสเปคข้างเคียงที่ออกขายเร็วๆนี้ด้วย แต่ว่าเอาจริงๆผมว่าแค่สเปคแค่เครื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้ว เดี๋ยวไปดูผลทดสอบกันนะครับว่ากับเครื่องนี้ประสิทธิภาพการใช้งานจะเป็นอย่างไรกันครับ ผลทดสอบแรกขอแนะนำในส่วนของตัว อุณหภูมิก่อนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของตัว CPU อยู่ที่ 92.8 องศาเซลเซียสนะครับ แต่เฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 89 ถึง 90 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิไม่ได้สูงไปกว่าโน้ตบุ๊กที่เป็น Ryzen AI 7 ทั่วๆไปนะครับ อุณหภูมิเกาะกลุ่มกัน แต่ตัวเครื่องนี้เราจะรู้สึกได้ถึงความร้อนมากเป็นพิเศษ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับทำให้มันนำความร้อนได้ค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็ตัวเครื่องมีดีไซน์ที่บางเบานะครับทำให้มันถูกจำกัดเรื่องของชุดระบายความร้อนอยู่พอสมควร แต่ เวลาเราใช้งานจริงนะครับ บริเวณคีย์บอร์ดหรือที่พักมือไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะครับ รู้สึกได้แค่อุ่นๆนะครับ แต่บริเวณร้อนจัดๆเนี่ยจะอยู่บริเวณใต้เครื่องกับช่องระบายความร้อนนะครับ ถึงกระนั้นนะครับ แม้จะรู้สึกว่าอุณหภูมิมันสูง แต่การใช้งานจริงเราก็สามารถใช้งานได้ปกติ เต็มประสิทธิภาพไม่ได้ถูกลดทอนประสิทธิภาพจากความร้อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครซื้อไปไม่ต้องห่วงนะครับ ถัดมาที่อยากจะแนะนำก็คือในส่วนของประสิทธิภาพของตัวเครื่องนี้นะครับ แน่นอนครับ CPU เป็น AMD Ryzen 7 AI 350 นะครับ คะแนน PC Mark 10 สูงถึงระดับ 7,167 คะแนนนะครับ อันนี้เป็นแบบต่ออะแดปเตอร์นะครับ แต่ถ้าไม่ต่ออะแดปเตอร์จะ drop มาเป็น 6,443 คะแนนนะครับ ก็ต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ประสิทธิภาพอาจจะถูก drop ลงมาบ้าง แต่ว่าโดยรวมถ้าเทียบกับเครื่องอื่นๆ สมัยก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งมันจะ drop ไปถึง 30-40%อันนี้ drop มาราวๆประมาณ 10%ทำให้ถ้าใครที่ใช้งานแม้ไม่ต่ออะแดปเตอร์ก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าช้ากว่าต่ออะแดปเตอร์มากจนเกินไปนะครับ และแน่นอนครับเมื่อพูดถึงประสิทธิภาพการใช้งานแม้ไม่ต่ออะแดปเตอร์นะครับ เรามาพูดถึงแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เขาเคลมว่า all day ใช่ไหม ทดสอบจริงนะครับ เปิดเครื่องใช้งานทั่วๆไปเปิดความสว่างครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ได้เปิดเพลงนะครับ จะใช้งานได้อยู่ประมาณ 13 ถึง 14 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าทำงานหนักๆแบบว่ารันตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยจะใช้งานได้อยู่ราวๆ 2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นปกติทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้งานทั่วๆไป Word Excel PowerPoint แล้วกันนะครับ อยากจะไปใช้งานนอกบ้านร้านกาแฟ ก็ไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ได้ใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับ แต่ถ้าใช้งานหนักๆผมแนะนำว่าพกอะแดปเตอร์ไปด้วยจะดีกว่านะครับ SSD นะครับ เครื่องนี้มาพร้อมความจุ 512 กิกนะครับ เหลือใช้จริงอยู่ประมาณ 475 กิกนะครับ ความเร็วการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 4,793 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 3,486 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็เป็นไปตามมาตรฐาน PCI Express Gen 4 นะครับ ไม่ได้แรงมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะสำหรับใครที่ใช้งานทั่วๆไปเงี้ยไม่มีปัญหานะครับ มาถึงขอบเขตสีหน้าจอนะครับ จอภาพเขาการันตีว่า True Black 500 100% DCI P3 ผลทดสอบจริงอยู่ที่ 100% sRGB 96.3% Adobe RGB และ 99.5% DCI P3 นะครับ ก็ถือว่าจอภาพนี้ให้สีตรงให้ความสว่างที่สูงระดับ 400 นะครับ จอสว่างมากครับ สมกับเป็นจอ OLED แล้วใครที่อยากจะซื้อเครื่องนี้ไปทำงานกราฟิกทำงานตัดต่อ สบายๆครับ ไม่ต้องห่วงว่าสีจะไม่ตรงนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงในส่วนของประสิทธิภาพการ์ดจอ onboard นะครับ ตัวนี้ onboard ดีนะครับ มาลอง render วิดีโอนะครับ แปลงไฟล์จากตัว 4K เป็น Full HD เหมือนที่ผมทดสอบกับในหลาย ๆ เครื่องนะครับ เครื่องนี้ใช้เวลาอยู่ที่ 10 นาที 44 วินาที รู้สึกได้ว่าแทบไม่ต่างจากตัว Ryzen 9 AI 370 นะครับ อาจจะช้ากว่าอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมจริง ๆ แทบไม่ได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อเครื่องนี้ไปทำงานก็สบาย ๆ ครับ ตัดต่อได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ ถัดมาในส่วนของประสิทธิภาพผลทดสอบกราฟิกการ์ดกันนะครับ 3D Mark นะครับ ในส่วนของ Steel Nomad อยู่ที่ 295 คะแนน Steel Nomad Lite อยู่ที่ 1,851 คะแนน Time Spy Extreme 1,259 คะแนน แล้วก็ Time Spy ปกติอยู่ที่ 2,815 คะแนนนะครับ ก็เป็น on board ค่อนไปทางสูงนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะไปเล่นเกมผมทดสอบให้ดูนะครับ กับตัว Call of Duty Modern Warfare 2 ในส่วนของ Benchmark แล้วกันนะครับ ปรับสุด <laughs> อยู่ที่ 15 fps นะครับ ก็คืออย่าปรับสุดเลยอย่านั้นไม่แนะนำนะครับ หรือถ้าลดความละเอียดลงนะครับ ผมแนะนำว่าลดความละเอียดลงเป็นระดับเริ่มต้นนะครับ จะเล่นได้ถึงระดับ 59 fps นะครับ เออ อันนี้พอได้อยู่ แต่ผมแนะนำถ้าอยากเล่นลื่นจริงๆนะครับ ให้ลดความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับ ปรับความละเอียดระดับกลางนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 35 เฟรม หรือถ้าลดความละเอียดเป็นระดับเริ่มต้นเนี่ย จะอยู่ที่ระดับ 100 fps นะครับ ใครที่คิดว่าซื้อเครื่องนี้ไปทำงานกราฟิก หรือไปเล่นเกมด้วยเนี่ย ก็ลองปรับแต่งกันดู ผมแนะนำว่าเครื่องนี้เนี่ย Full HD Plus เล่นเกมได้สบายๆนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่การปรับแต่งของเพื่อนๆด้วยว่าอยากจะเล่นที่ความละเอียดสูงขนาดไหน อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของตัวกราฟิกการ์ด onboard ของ AMD Ryzen 7 AI 350 ครับ แนะนำในส่วนของฟังก์ชันกล้องเว็บแคมนะครับความละเอียด 1440p นะครับ ตัวกล้องเว็บแคมเนี่ยจะมีฟังก์ชันในส่วนของ Auto Framing Eye Contact นะครับ แล้วก็ Background Effect คล้ายๆกับตัวรุ่นอื่นนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันของ Microsoft แต่ว่าตัวนี้อยากแนะนำอย่างหนึ่งก็คือมันใช้ฟังก์ชันด้าน AI เข้ามาช่วยนะครับ แต่ที่แตกต่างของ Acer ก็คือจะมีตัว Quick Panel ด้านบนนะครับ ที่เราสามารถปรับในส่วนของโหมด Portrait ได้นะครับ อยากให้หน้าเราใสขนาดไหนก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นก็จะมีฟังก์ชันเรื่องการปรับแต่งเสียงนะครับ เสียงไมโครโฟนนะครับ ก็จะมีตัวฟังก์ชันโปรแกรมของ Acer Purify นะครับ ที่สามารถปรับได้ว่าจะให้ไมโครโฟนปิด Personal Call นะครับ ก็คือประชุมหลายคนได้ หรือ เปิดแบบ Conference Call ก็จะรับเสียง จากทั้งรอบตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหน้าหลังประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเป็น Personal Call เนี่ยจะรับในส่วนของจุดใดจุดหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถปรับในส่วนของ Sound High Quality Recording ด้วยนะครับ ว่าเราอยาก อัดเสียงแบบเน้นเรื่องของโฟกัสด้านหน้ากล้องหรือว่าด้านข้างนะครับ เผื่อบางทีเราประชุมซ้ายขวาแล้วกันนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ ข้อดีของมันอีกส่วนหนึ่งก็คือการมีฟังก์ชัน AI ที่ช่วยในการตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับ ไม่ให้เข้ามาภายในอันนี้ก็จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งสำหรับตัว กล้องเว็บแคมนะครับของ Acer Swift Go 14 AI นะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวมันจะแบวไปนะครับไปดูฟังก์ชันอื่นกันต่อครับ ซอฟต์แวร์ต่อมานะครับที่อยากแนะนำก็คือตัว Acer User Sensing นะครับ จะเป็นซอฟต์แวร์สำหรับการช่วยในการทำงานและปรับแต่งตัวเครื่องนะครับ อย่างตัว User Sensing นะครับ สามารถปรับได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถ auto lock ได้กี่นาทีนะครับ ซึ่งใช้งานร่วมกับฟังก์ชัน Windows Hello ในกรณีที่เราลุกออกจากเครื่องแล้วกันนะครับ เครื่องก็จะล็อก เมื่อเรากลับเข้ามาเนี่ยตัวเครื่อง detect หน้าเราได้เนี่ยก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรคีย์บอร์ดเลยนะครับ ตัวกล้องเว็บแคมจะ detect ทั้งหมดนะครับ ถัดมา Smart Reminder นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันให้การแจ้งเตือนของเรา เช่น เราอยากแจ้งเตือนภายใน 20 นาที 30 นาทีนะครับ บางทีตัวเรากลัวจะแบบนั่งทำงานนานเกินไปปวดหลังเมื่อยหลังนะครับ เราสามารถตั้งตัวนี้เนี่ยเพื่อให้เครื่อง ขึ้นแจ้งเตือนเราได้ว่า เอ้ย นั่งนานไปแล้วนะครับ ต้องลุกมั่งนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เป็นฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าคล้ายๆกับตัวที่เป็นนาฬิกายุคใหม่แล้วกันนะครับ สามารถตั้งได้ แล้วก็ Multi Screen นะครับ เราสามารถตั้ง หน้าจอที่หลากหลายได้โดยผ่านซอฟต์แวร์นี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Acer User Sensing นะครับ อีกซอฟต์แวร์หนึ่งก็คือ Acer Light Art นะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันด้าน AI ที่เข้ามาช่วยในการทำงานของเราแล้วนะครับ ง่ายๆตัวซอฟต์แวร์นี้นะครับ จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการสร้างรูปภาพ AI เพื่อโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหรือเอาไปใช้งานด้านอื่นๆ หรือจะใช้งาน AI การปรับแต่งรูปก็สามารถทำได้นะครับ เข้ามาจะมีเมนูแรกๆเลยคือเราสามารถ custom รูปที่เราต้องการสร้างนะครับ ว่าสร้างเพื่อ Facebook Post ไอ Instagram Story นะครับ หรือ YouTube ต่างๆเนี่ยสามารถสร้างได้เนี่ยมีอยู่นะครับ สมมติลอง create แล้วกันนะครับ ผมเลือก Image มาก่อน แล้วก็ใส่เอฟเฟกเข้าไปนะครับ เนี่ยมันก็จะ gen ให้เลย เราสามารถใส่ image ใส่ tag ได้นะครับ โอ้ เยอะอะ remove background ตัวนี้ทุกอย่างใช้ฟังก์ชัน AI นะครับ เนี่ยเห็นป่ะมันจะ remove background ไป แต่ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เนียนเราต้องปรับแต่งช่วยเขาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็สามารถใส่เอฟเฟกได้ สมมติใส่เอฟเฟกเป็นแบบ นิดหน่อยนะครับ ดูเบลอๆนะหรือจากเป็นอนิเมะนิดนึงนะครับ ก็จะ processing โดยการใช้ฟังก์ชัน AI อ้าวก็ดูเป็นอนิเมะนะ ผมว่ามันเหมาะสำหรับสายโซเชียลมีเดียหรือใครที่บางทีต้องการรูปเพื่อไปใช้งานต่อนะครับ บางทีเราจะมีรูปดิบๆอยู่แล้ว หรือเราอยากให้ตัวเครื่องเนี่ยช่วย create งานให้เรานะครับ หรือบางทีเราต้องการรูปไปทำ presentation ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือวัยทำงานที่ อยากจะได้รูปแนวๆแปลกๆนะครับ สรุปสุดท้ายสำหรับ Acer Swift Go 14 AI เครื่องนี้นะครับ เหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นสายพกพา เพราะว่าจอภาพ 14 นิ้วกับน้ำหนัก 1.3 กิโลกรัมเนี่ยสามารถพกพาได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ไปใช้งานร้านกาแฟไปเรียนหนังสือไปทำงานที่ออฟฟิศได้อย่างสบายๆนะครับ โดยเฉพาะสุภาพสตรีผมว่าตัวนี้น่าจะเหมาะนะครับ แต่นอกจากความบางเบาแล้วเนี่ย มันยังมาพร้อมประสิทธิภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว CPU AMD Ryzen AI 7350 ที่ใช้งานด้าน AI ได้ ใครที่ต้องการทำงานด้าน AI อยากใช้เครื่องประมวลผลด้าน AI ช่วยคิดช่วยทำช่วยประมวลผล ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นยังมาพร้อมจอภาพที่เป็น OLED 2.8K จุดสำคัญก็คือการันตี 100% DCI-P3 ซึ่งทดสอบแล้วสีตรงจริง ตัวนี้จึงจะสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งคนใช้งานทั่วไปทั่วๆไปเลยแบบเน้นเรื่องของราคาเน้นพกพา ไปจนถึงระดับขั้นสูงตัดต่อวิดีโอ render วิดีโอหรือกระทั่งตกแต่งภาพเพราะว่าจอสีตรงก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับ กับราคาค่าตัว 33,990 บาททำให้เป็น AMD Ryzen AI 7350 ที่ถูกที่สุดรุ่นหนึ่งในท้องตลาดนะครับ CPU ที่ตอบโจทย์ทั้งประสิทธิภาพการใช้งานประมวลผลด้าน AI กราฟิกการ์ด on board ซื้อไปตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กบางเบา แต่ประสิทธิภาพสูงจอสีตรงครบเครื่องสุดแล้วในตอนนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Acer และ Acer Online Store นะครับ มีขายแล้วกันนะจ๊ะวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันคอมเมนต์กันหน่อยครับว่าเพื่อนๆเห็นตัว Acer Swift Go 14 AI รุ่นปี 2025 เครื่องนี้แล้วชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับ คอมเมนต์กันไว้ได้ครับ สุดท้ายนี้ตายูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ